วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่น้ำพุร้อนฝางในอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะคะ อยู่ในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ น้ำพุเขาสูงมากเลย สูงประมาณ สามสิบ เมตรเลย มีบริการอาบน้ำแร่ต้มไข่ด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆฟินๆ พื้นที่เขามีอยู่ประมาณ สิบ ไร่ด้วยกัน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยจ้า ตอนนี้เรามาถึงตรงที่น้ำพุร้อนฝางแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันเลย สำหรับการเดินในน้ำพุร้อนฝางนะคะ เขาจะมีคำเตือนไว้ให้ก็คือเราควรจะเดินในเส้นทางที่เขาทำไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้จ้า พื้นที่กว้างขวางดีมากเลย เนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่นะคะ เราเดินตามเส้นทางที่เขาทำเอาไว้เดินสบายๆ ไม่ต้องกลัวอันตรายเลย โล่งสบายเลยจ้า เกิดเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ลมเย็นๆสบายๆ เดินฟินๆเลยจ้า บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นบ่อที่นักท่องเที่ยวเขาจะมาต้มไข่กัน ก็คือจะมาต้มกันได้ตรงนี้ เขาจะระบุไว้ให้นะว่า เอ่อ ต้มไข่แบบไหน ต้องการไข่แบบไหน ใช้เวลาเท่าไหร่ ก็สามารถมาต้มกันได้เลย ตลอดแนวเส้นทางที่เราเดินนะคะ ระยะ เอ่อ ระยะประมาณ สิบ ไร่ก็คือจะมีน้ำพุผุดๆขึ้นมาตลอดทางเลย จะมีโขดหินอยู่ อา- อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราไปมันจะเป็นที่โล่งๆนะคะ เหมาะสำหรับเดินในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าอากาศมันหนาวๆ แล้วก็ได้รับไออุ่นของตัวน้ำพุก็จะรู้สึกดีค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นส่วนที่สูงที่สุดของที่นี่นะคะ สูงประมาณ สามสิบ เมตรจ้า ระหว่างที่เราเดินอยู่รอบๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีป้ายเตือนเป็นระยะระยะนะคะ ว่าเราอย่าเดินออกนอกเส้นทาง เพราะว่าถ้าเดินออกนอกเส้นทางอาจจะเกิดอันตรายได้ หลังจากที่เราชมบรรยากาศลานกว้างๆ เนื้อที่กว้างไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่วนที่เขาเอ่อมีบริการให้อาบน้ำแร่นะคะ ก็คือเราสามารถอาบน้ำแร่อาบน้ำพุร้อนได้ ถ้าใครไม่อยากจะอาบที่ในห้องนะคะ เราก็สามารถที่จะมาแช่เท้าได้ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ มาที่อำเภอฝางก็แนะนำให้มาเที่ยวกันที่น้ำพุร้อนฝาง อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ